สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ReBirth ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ครับเราจะมาแชร์ทีมนะครับผมในการลงชั้น 10 ธาตุมืด ซึ่งผมเพิ่งมีการบิวตัวของอาวุธใหม่มาทำให้คิดว่าน่าจะผ่านได้แล้ว วันนี้เราจะมาผ่านไปพร้อมๆกันนะครับว่าเราจะสามารถผ่านชั้น 10 ธาตุมืดได้หรือเปล่านะครับอ่ะเริ่มกันนะฮะที่ผมใช้ก็จะต้องใช้ปาสคานะครับเพราะว่าในการ set damage นั่นเองครับมันจะตีเจ็บมากๆเนาะถ้าใครที่ไม่มีปาสคาก็สามารถใช้ตัวละครที่แบบ dot ในเรื่องของเลือดไหลได้อย่างตัวของเรพีดัมนะครับหรือจะเป็นตัวของโซอีได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะก็เป็นตัวเป็นนันหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่แบบจะลงนะเพราะว่าหลายๆตัวมันก็ใช้ธาตุมืดกันเนาะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปดูของเดี๋ยวเราไปลงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ว่ามันผ่านจริงหรือเปล่า ถ้าผ่านจริงเราจะได้โม้เต็มที่ไงไอ้หนุ่ม มาครับดอกแรกครับผมให้ปาสคา set damage ก่อนเลยครับยิงก่อนเลยครับมาก่อนเปิดก่อนได้ปูดครับปึ้งครับสวยงาม แล้วก็จะให้ลูซี่ล้างนะครับผมตัวละครมันจะมาตีพอดีครับเกาะแตกครับแล้วเราก็จะล้างครับ แบบนี้ ขอเสียงหน่อยโอเค แล้วก็ให้ปาสคาครับปาสคารี skill แล้วก็ set damage ต่อครับ นี่ รี skill แล้วก็ set damage ต่อได้เลยครับ ลงโทษประหาร โอเค แล้วเราก็ heal ครับปาสคา set damage เสร็จแล้วก็ heal ครับ heal อาจจะเอาของลูซี่ก็ได้นะเพราะว่าลูซี่มัน heal แรงตาม def นะครับอันนี้ def น่าจะอยู่บนหัวมันอยู่นะฮะ ก็จะ heal แรงมากๆครับ heal ทีเต็มหลอดอะลูซี่ heal อะเพราะว่า def มันมีไง ปึ๊บเต็มหลอดครับ แล้วก็ให้ตัวของแบบหมาป่าครับ set damage หน่อย หมาป่าเนี่ยคือแบบพยายามตีแล้วก็ติดเลือดไหลหน่อยจะดีมากครับเพราะว่าบอสตัวนี้มันแพ้เลือดไหลนะ อึ้งติดเลือดไหลบวกเกราะแตกครับ ติดเลือดไหลยาวๆครับผม <coughs> แล้วก็ให้โคครับถ้าตีแบบนี้ปั๊บให้โคอี้ล้างสถานะครับ โคอี้ก็จะล้างสถานะ อันคือเอาชีฟนี่ประมาณนี้ แล้วก็ปาร์คา set damage เหมือนเดิมครับวน loop ครับ จนกว่าเลือดเราถ้าเลือดเราต่ำกว่า 50% ค่อยฮิวนะเพื่อนๆนะ ความมืดอันเป็นประกายโอเคแล้วก็มาฮิวต่อครับ set damage แล้วก็ฮิวครับวน loop ครับวน loop นี่ ตรงซีโรราบ ปึ้ง 50,000 ครับคีบทจุดอ่อน อันนี้เริ่มโดนเจ็บแล้วนะอันนี้เริ่มโดนเจ็บแล้วนะเราต้องฮิวแล้วไหมช็อตนี้ มาครับคารอนฮิว ธรรมชาติปกปักสืบสวยครับเต็มหลอดเต็มหลอดปลอดภัย อันนี้บอสก็จะเกาะแตกหมู่เราครับแล้วเราก็ใช้ลูซี่ล้างครับ ลูซี่ล้างครับโอ้โหตียังเจ็บ ลูซี่ล้างแล้วก็กดฮิวครับ จะฮิวของลูซี่ก็ได้ครับหรือจะฮิวของตัวคารอนก็ได้แต่คารอนจะฮิวแรงกว่านั่นเป็นคารอนนะครับ นี่คารอนฮิวครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ set damage ของปาสคาครับผมนี่ รี skill แล้วก็ set damage จำแจม ลงโทษประหาร จงดำดิง ตุ่ม แล้วก็ปาสคา set damage ครับ พลังของจักรพรรดิครับผมจังหวะนี้ยังไงหวานเจี๊ยบ โอเคอันนี้ก็ให้ตัวของแบบหมาป่าตีติดเลือดไหลครับต่อ นี่จบครับติดเลือดไหลชิวๆครับเนี่ยยิ่งติดเลือดไหลเยอะก็ยิ่งดีนะมันเป็นการ dodge damage นะครับ เอาไปกินซะนะครับผม ลูซี่ล้างครับไม่ใช่ลูซี่สิโคอี้ล้าง ชืบแล้วก็คารอนฮิลครับ <coughs> วน loop ครับ ถ้าตัวของอย่างโคอี้ตายไปเนี่ยไม่แปลกนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เจาะรูน้องนะใส่ตามมีตามเกิดอันนี้ฮิวขึ้นมาครับสดชื่นครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับให้ปาสคาปิด damage ครับ นี่ตีครับ ความมืดอันเปล่งประกายนะครับโคอี้น่าจะตุยนะครับผมอันนี้โคอี้น่าจะตุย อุ้ยอันนี้ตายครับโดนตีติดขี้ <laughs> เต็มข้อนะครับมันยังไม่ได้ถึกมากนะไอ้ตัวนี้อันนี้ผ่านแล้ว นี่เรียบร้อย GG ครับเป็นไง <laughs> มันยากหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันต้องแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าอาศัยในเรื่องของการทำ damage ด้วยการแบบ การ heal ด้วยเงี้ยคือบอสตัวนี้มันตีแรงนะผมประมาณนั้นละกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันดีกว่าว่าแต่ละตัวใส่ยังไงบ้างนะครับผมเริ่มต้นกันที่ตัวของหมาป่าก่อนเลยครับลีโอนะลีโอเนี่ยผมเพิ่งทำเป็น C6 ได้จริงๆไม่ต้องทำ C6 ก็ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าตัวของลีโอเนี่ยแค่แบบประมาณ C ปกติมันก็ผ่านได้แล้วนะครับผมแต่ของผมมันเริ่มเหลือเนาะตัวของลีโอนะครับผมหลักๆที่เราเอามาใช้ก็คือมันแปะเลือดไหลนะครับผมมีการแปะเลือดไหลได้นะครับผมประมาณนี้ซึ่งการแปะเลือดไหลเป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆนะฮะก็บอสเดมแพ้แปะเลือดไหลเนาะแล้วก็เซตที่ผมใส่เป็นบล็อกนะครับเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็จะเน้นไปในเรื่องของแบบอัตราบล็อกคือพยายามให้รีโอถึกๆเข้าไว้อะครับตัวเนี้ยเน้นถึกเลยนะครับไม่ได้เน้นอะไรมากเน้นถึกอย่างเดียวยืนให้นานนะครับถ้ายืนนานได้ก็โอเคเลยนะครับผมต่อไปครับลูซี่ครับ ลูซี่เนี่ยผมใส่เป็นเซตพิทักษ์นะครับผมเซตป้องกันนะครับทำให้หนาเข้าไว้นะผมประมาณนี้ลูซี่นี่หนาแบบหนาเตอะหนาถึกทนนานนะครับผมประมาณนี้ลูซี่นะต่อไปครับปาสคาครับปาสคาผมใส่เป็นเซต cri นะครับทำ cri 50 พอแล้วนะฮะเป็นความเสียหาย critical 2ช่องนะครับแล้วก็พลังโจมตีทั้งหมด เป็น ATK all นะครับผมเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้นะครับสำหรับปาสคาเนาะ ต่อไปนะผมก็คือตัวของคารอน super sub ของเรานะฮะตัวนี้ผมใส่เป็นเซตบล็อกฮะแล้วก็เป็นพลังโจมตีทั้งหมด3เซตนะครับผมแล้วก็เป็น HP เซตหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็เป็นโคอี้ครับโคอี้ผมยังไม่ได้เจาะอะไรของน้องเลยนะฮะอันนี้ก็คือพยายามอย่าให้มันตายเร็วอ่ะพยายามแบบยืนนานๆหน่อยโคอี้ผมใส่เป็นป้องกันนะครับแล้วก็เป็นป้องกันนะครับแล้วก็ใส่เป็นผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะฮะโคอี้เนี่ยผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าอยากจะสบายก็เจาะรูเถอะนะมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับสำหรับโคอี้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทีนี้ตัวของบอสนะครับมันค่อนข้างที่จะแพ้ตัวเลือดไหลมากๆดังนั้นพยายามเอาเลือดไหลไปหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะแล้วก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครที่เพชรโปรดแจหมดอะไรหมดนะครับนี่เลยฮะ OverTopup ไปตำกันได้นะจ๊ะหนุ่มๆ